สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาดูนาแปลง6ไร่นะครับ หลังจากที่ฝนตกเยอะนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูข้าวนะครับ ที่โดนเพี้ยโดนเชื้อราระบาดนะครับ แล้วก็จะพามาทำระบบน้ำล้นนะครับ น้ำล้นก็หมายความว่า ถ้าฝนตกเยอะนะครับ ฝนตกเยอะ เราไม่อยากปิดน้ำลงบ่อนะครับ ก็จะใช้การทำท่อนะครับ ใช้ข้องอ1ตัวนะครับ เช่น แปลงนาเราเนี่ยเราฝังท่อพลาสติกไว้ใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าการทำน้ำล้นลงบ่อเนี่ยหรือว่าการทำน้ำล้นลงนาแต่ละแปลงเนี่ยเราใช้วิธีการทำแบบไหนนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำเลยนะครับ อย่างแรก ก็คือมีข้องอนะครับ ก็คืออย่างแรกให้เราฝังท่อพลาสติกก่อนนะครับ เนี่ย ฝังท่อพลาสติกนะครับ ฝังท่อพลาสติกระหว่างนานะครับ ระหว่างหัวคันนา ฝังท่อพลาสติกระหว่างหัวคันนา และก็ฝังท่อพลาสติกระหว่างทางเข้าลงบ่อนะครับ แบบนี้เนาะทางเข้าลงบ่อแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้ ทุกท่าน ซื้อข้องอมานะครับฝังให้ลึกนะครับ ฝังให้ลึกเลย ซื้อข้องอมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ย ฝังให้ลึกเลยนะครับ ความหมายก็คือว่า ฝังท่อพลาสติกเนี่ยให้ลึกกว่านานะครับ เช่น อันนี้คือระดับนานะครับ ปลายนิ้วชี้เนี่ยระดับนาใช่ครับ ฝังให้อยู่ระหว่างตรงนี้เลยครับ ก็คือปลายนิ้วชี้เนี่ยคือระดับผิวดินนาเนาะฝังให้ลงไประดับ ครึ่งของดินเลยนะครับ เมื่อเราฝังไปถึงครึ่งของดินปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำระบบน้ำล้นได้นะครับ น้ำล้นในที่นี้ก็คือประมาณว่า อันนี้คือท่อเนาะครับนี่ ก็คือเราก็จะเปิดอย่างนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็วิธีแก้ปัญหานะครับ เราก็จะฝังท่อไว้แบบนี้เนาะนะครับ ก็คืออย่างที่พูดไว้ต้นคลิปนะครับ เราก็ จะดึงท่อตรงนี้ออกเนาะนี่นะครับ เราก็จะทำระบบน้ำล้นเนาะนี่อย่างนี้นะครับ คือ การทำระบบน้ำล้นแบบนี้ หรือการทำน้ำแบบนี้ข้อดีของเขาเลยนะครับ คือ1แก้ปัญหาเพี้ย นะครับ 2ทำให้ข้าว น้ำไม่ท่วมและก็ได้น้ำ ระบายลงบ่อโดยอัตโนมัติโดยที่น้ำในนาก็ไม่แห้ง น้ำ ในนาก็ไม่แห้งแล้วก็ได้น้ำเต็มบ่อ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง เปิดท่อให้สุดคอยมาปิดมาเปิดแต่เราทำโดยการ ให้น้ำมันไหลลงแบบอัตโนมัตินะครับระบบอัตโนมัตินี้สามารถทำได้ทุกคนนะครับก็แค่คุณมีนานะครับแล้วคุณก็ขุดบ่อแล้วก็ทำระบบระบายน้ำแบบนี้นะครับ แล้วตอนฝนตกเราก็มาเปิดน้ำก็จะละล้นไล่ลงไปในบ่อนะครับอัตโนมัติเนาะ ก็วิธีนี้แก้ปัญหาเพี้ยได้ด้วยนะครับการทำน้ำระบายเข้าระบายออกโดยอัตโนมัติ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูอีก แปลงต่อไปนะครับอันนี้เป็นแปลงที่1เนาะก็ข้าวก็ฟื้นหมดแล้วนะครับหลังจากโดนเพี้ยโดนเชื้อราไปครับ ก็มาต่อแปลงที่2นะครับแปลงหลังบ้านแปลงที่2เนาะก็เห็นลักษณะข้าวแบบนี้ไหมครับ ลักษณะข้าวแบบนี้คือลักษณะข้าวที่ ต้องทำการใส่ปุ๋ย รอบรับท้องได้แล้วนะครับก็คือรอบวันที่15นะครับไม่เกินวันที่25กันยาทุกท่านต้องใส่ปุ๋ยรับท้องได้แล้วนะครับ คือลักษณะข้าวที่พวกท่านเห็นเนี่ยคือลักษณะข้าวที่งามถูกไหมครับ เมื่อข้าวงามแบบนี้ ถามว่าเราใส่ปุ๋ยรับท้อง ได้ไหมข้าวจะล้มไหมก็แนะนำว่าสามารถใส่ได้นะครับแต่ใส่เพลาๆใส่เพลาๆในที่นี้ก็คือ4ไร่หรือ5ไร่เนี่ยลูกเดียวนะครับลูกเดียวก็แนะนำว่าให้หนักตัวท้ายเช่น13 3 21 15 5 20 15 5 25 15 5 35นะครับให้หนักตัวท้ายไว้เพราะว่าตัวท้ายจะไปดึงไม่ให้ข้าวงามข้าวเฟื้อนะครับ ลักษณะดังกล่าวนี่ก็คือแปลงหลังบ้านเนาะก็ถามว่าเราจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินได้ไหมใส่แต่ทางใบแทนถามตอบเลยว่าได้นะครับ คือข้าวตรงนี้มันงามเนาะมันงามเราไม่จำเป็นต้องใส่ทางดินก็ได้นะครับใส่ทางใบอย่างเดียวก็เพียงพอนะครับเพราะว่าข้าวมันงามแล้วเพราะนี่ก็อยู่ระดับ สูงแล้วถือว่าสูงแล้วนะครับ ก็ถ้าใส่ทางดินถามอีกคนหนึ่งถามว่าถ้าเราเดินพรมเฉพาะที่ต่ำๆได้ไหมปุ๋ยทางดินก็ตอบว่าได้นะครับเดินพรมที่ต่ำๆเตี้ยๆได้เลยนะครับพยายามทำให้ข้าว เตี้ยให้ได้ก่อนตุลานะครับถ้าตุลาไปแล้วเนี่ยมันเกิดสูงนะครับสูงขึ้นไปเนี่ยแล้วมันล้มนะครับล้มปั๊บเนี่ยมันเสียหายมันเน่าเลยนะครับถามว่ามีจุดที่เสียหายเน่าไหมของผมมีนะครับมีหลายจุดอยู่ก็มันเกิดจาก มันล้มนะครับมันล้มเพราะว่าเราไม่ได้ตัดใบเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตัดอยู่แล้วได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูผลผลิตไปเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปนะครับ ก็มาต่อแปลงต้นตาลนะครับ ก็คือแปลงที่3นะครับ เมื่อกี้แปลงที่1กับแปลงที่2อ่ะมันเป็นนานะครับ แปลงที่3ตรงนี้เป็นนาดอนเนาะนาดอนก็มีน้ำขังนอกจากฝนตกเยอะ นาดอนจะมีข้อได้เปรียบตรงถ้าฝนตกเยอะเนี่ย น้ำจะขังแล้วก็ขังนานขังลึกนะครับ ก็ ลักษณะข้าวก็มีหญ้าบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสมันได้นะครับ ลักษณะก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วเมื่อวานนะครับ ทั้ง2แปลงนี้เลยใส่กลางฝนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากเราใส่เสร็จก็ประมาณวันที่ 20 นะครับ เราจะเริ่มฉีดยาหนอนกอแล้วก็เพี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะจ้างเขาทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาทำเดี๋ยวเราจะต้องไปทำนาปังแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะนาดอนเนาะนาดอนแปลงนี้10 ไร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปนะครับ แปลงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้าวก็ เดินกอแตกกอดีนะครับ ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็บอกอย่างที่บอกนะครับ คุณทำลักษณะ ให้มันได้1คืบเนี่ยได้ยังไงมันก็แตกกอได้นะครับ และดินคุณต้องลมเป็นกะทินะครับ ถึงจะดี ถึงจะแตกกอดีนะครับ วันนี้ก็ ไปแปลงต่อไปต่อนะครับ ก็มาดูแปลงที่4นะครับ ก็แปลงที่1นะครับ เราพูดอย่างนี้ก่อน แปลงที่1ที่ผมพาไปทำระบบน้ำมา แปลงที่1คือแปลงที่ โดนเชื้อราเพี้ยเล่นงานนะครับ ข้าวงามจัดใส่ปุ๋ยเกินขนาดนะครับ แปลงที่2คือแปลงที่สวยพอดีนะครับ หรือไม่งามไม่เฟื้อใบตั้งนะครับ และก็แปลงที่3เป็นแปลงนาดอนนะครับ แปลงนาที่เพิ่งจะได้ฝนนะครับ แล้วก็มาแปลงที่4เพิ่งจะได้ฝนอีกเช่นเคย แล้วก็หว่านปุ๋ยไปอีกเช่นเคยนะครับ ลักษณะปุ๋ยก็สีขาวๆนะครับเนี่ยนะครับ ที่มันอยู่ตามก้นเนี่ยนะครับนี่นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลง ต้นประดู่นะครับ ทุกท่านคงจำไอ้ช่วงจังหวะที่ข้าวมันแจ้แค่แกนตอนนั้นได้เนาะหลังจากมันโดนน้ำไปเนี่ย แล้วเราก็หว่านปุ๋ยเนี่ยข้าวมันก็จะเริ่มกระพือนะครับ หมดนี่ผมใส่ปุ๋ยเพียง8ไร่ใส่ปุ๋ยเพียงลูกเดียวนะครับ ลูกเดียวขอย้ำนะครับ ลูกเดียวไม่ใส่เยอะกว่านั้น ลูกเดียวยังเฟื้อแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยคือข้อดีของปุ๋ย15 5 20 15 3 21เนี่ยหรือว่าปุ๋ยสูตรเนี่ย คือใส่เนี่ยค่อยๆกินค่อยๆโต และก็มีพี่คนหนึ่งแย้งมาว่า ข้าวที่เกิดบั่วที่ผมพูดไปว่ามันเกิดจากบั่วนะครับ จริงๆมันเป็นบั่วนะครับ มันไม่ใช่เป็นเพราะยาหมาแดงนะครับ เพราะว่าถ้ายาหมาแดงจริงอะทำไมมันถึงเป็นแต่ร่มไม้ครับ อย่างแรกนะทำไมมันถึงเป็นแต่ใต้ร่มประดู่นะครับ ออกไปนู่นจะไม่เป็นนะครับ แปลกและไอ้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ฉีดหมาแดง แล้วก็เพิ่งฉีดไปตอนที่ข้าว ต้นระดับนี้เลยนะครับ หรือเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเก็บ ตอนที่ข้าวโตนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ทำไมผมถึงพูดว่ามันเป็นบั่วนะครับ เนี่ย ทำไมผมถึงพูดว่ามันเป็นบั่วนะครับ ไอ้ข้อต่อตรงเนี้ย ที่มันเป็นบั่วเนี่ย เพราะว่า ผมเคยเจอแล้วแต่ส่วนใหญ่บัวเนี่ยมันจะไม่ระบาด ระยะ ข้าวเด็กนะครับก็คือว่าถ้ามันระบาดข้าวเด็กเนี่ยท่านโชคดีนะครับ เช่นนาปังเนี่ยถ้าระบาดช่วงนาปังแล้วไประบาดหน้าเด็กเนี่ยข้าวจะแตกกอเยอะแล้วก็เดินกอดีแล้วก็สามารถแตกยอดใหม่เพราะว่าเดี๋ยวยอดตรงเนี้ยข้อต่อตรงเนี้ยมันจะเน่านะครับเน่าเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะแยะออกมาเนี่ยมันจะแยะออกมาแล้วก็จะมียอดโผล่มาแบบเนี้ยนะเนี่ยครับดึงออกมาปุ๊บเนี่ยจะมียอดโผล่เนี่ยก็คือถ้ามันเป็นตอนเนี้ยหรือว่าเป็นตอนเด็กเนี่ยผมจะไม่กลัวหรอกนะครับ เนี่ยยอดมันจะบิดเนี่ยนะครับเนี่ย ผมถามก่อนว่า ถ้ามันเป็นตอน ที่ข้าวกัดหางปลาทูนั่นแหละครับถึงน่ากลัวหรือระยะออกรวงนั่นแหละครับ เพราะว่าข้าวอ่ะมันจะไม่มีเวลาแตกกอหรือว่าไม่มีเวลาที่จะ ฟื้นตัวเองเลยนะครับหรือมีเวลาที่จะดิ้นตัวเองออกมานะครับ ฉะนั้น ผมยังไงผมก็มองว่ามันเป็นที่บัวนะครับผมสำหรับความคิดผมเองนะจากที่ผมเคยโดนเคยสังเกตอ่ะผมว่ามันไม่ได้เกิดจากมันเกิดจากยานะครับมันเกิดจากบัว นะครับเพราะว่ามันเป็นเฉพาะร่มไม้นะครับคือจุดอื่นทำไมถึงไม่เป็นเลยทำไมเป็นแต่ใต้ร่มไม้เนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็ สาเหตุสำคัญที่เกิดจริงๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ข้าวหนาเกินไปหนาในที่นี้ก็คือเราหว่านเยอะหว่านซ้ำหว่านซ้ำหว่านเยอะแล้วมันเกิดข้าวหนามันถึงได้เป็นนะครับลองสังเกตดูมันจะเลือกต้นที่อ่อนแอเป็นนะครับ นี่คือลักษณะบัวนะสำหรับความคิดหนึ่งผมคนอื่นผมไม่รู้ว่ามันจะคิดเป็นยังไงแต่สำหรับผมอะไม่กลัวครับถ้าระบาดระยะเนี้ยผมจะกลัวตอนมันระบาดในระยะที่ ข้าวจะแต่งตัวคือเดือนตุลาถ้ามันระบาดช่วงเดือนตุลาเสร็จยังไงก็เสร็จนะครับผลผลิตลดลงแน่นอนนะครับก็เหมือนที่ผมเคยเจอนั่นแหละนะครับ แปลงนี้ก็ จบไปนะครับ แปลงที่4เนาะ แปลงที่1 2 3นาดอนแล้วก็4แปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็เป็นนาเนาะลักษณะข้าวก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวไปดูแปลงที่5ต่อนะครับ ก็มาดู แปลงที่5นะครับ ก็ลักษณะแปลงที่5ก็เป็นนาดอนจำต้นโพได้ไหมครับต้นโพต้นนี้เนาะก็ทุกทีเราจะไปยืนถ่ายมุมแถบนู้นนะครับเราลองมาเปลี่ยนมุมมองมั่งนะครับอันนี้คือ แปลงที่5นะครับ เป็นแปลงนา9ไร่นะครับแปลงที่5ก็เป็นแปลงนาดอนเนาะแปลงที่เราไม่มีน้ำนะครับหรือว่าน้ำเฉาะแฉะก็แปลงนี้ก็หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับเหมือนนาดอนต้นตาลเหมือนกันเนาะนี่นะครับลักษณะ ตามนี้นะครับลักษณะข้าวนะครับ ตามนี้เลยเนาะ ก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับใส่เสร็จปุ๊บก็ฝนตกหรือว่าใส่กลางฝนไปเลยนะครับเมื่อวานใส่ไปแล้วเนาะก็ไม่มีคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าเรา คือฝนมันจะตกนะครับตอนแรกว่าจะถ่ายตอนหว่านนั่นแหละแต่ฝนมันตกมืดที่ผมคำนวณบอกว่าที่ผมจะใส่ปุ๋ยแล้วนะที่ผมพูดว่าใส่ปุ๋ยแล้วปุ๊บแล้วฝนมันจะตกไหมที่ผมคำนวณเผอิญตกนะครับตกเลยแหละ นะครับอันนี้ก็คือลักษณะข้าวเนาะก็เดี๋ยว เรามาถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ ฉีดยาไปแล้วแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ลักษณะข้าวก็ดังนี้นะครับ นี่นาดอนนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูแปลงนารกนาป่านะครับ ป่าเมซอนว่ามันขึ้นระดับไหนละไปครับ ก็มาต่อนะครับ แปลงนาที่6เนาะแปลงนาที่6เป็นแปลงนาที่ป่าอเมซอนที่ผมว่ารกกันนะครับ หลังจากเรา ฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ ฉีดเสร็จ ยังไม่พ้นได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะฉีดเช้าเย็นก็ฝนตกนะครับ เมื่อฝนตกก็มีวิธีการแก้ปัญหาให้ทุกท่านเลยนะครับ หลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จปุ๊บแล้วฝนตกปุ๊บเนี่ยให้ทุกท่านปิดหัวคะนาเลยนะครับ ปิดหัวคะนาแล้วก็เอาน้ำวิทย์ใส่ให้เต็มเลยให้ท่วมได้ยิ่งดีให้เหลือแต่ยอดเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่ลักษณะนาป่ารกนะครับ นาป่ารกก็ไอนาป่าอเมซอนนะครับจำคำว่าป่าอเมซอนย้อนไปดูคลิปนะครับ ก็ลักษณะข้าวก็ขึ้นแล้ว แล้วก็ฉีดยาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รอให้ข้าวสลัดจากยานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการวิทน้ำใส่อีกหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่ารอฝน อันนี้ผมไม่ได้วิทน้ำใส่นะครับ ฝนมันตกน้ำมาเต็มเลย ผมก็เลยมาปิด นะครับ เราก็เตรียมตัวทำการใส่ปุ๋ยได้นะครับ นาแปลงที่6เนาะก็ เหลือ 7-8 ก็คงไม่ไปถ่าย 7-8 นี่ไกลนะครับ 7-8 แปลงนี้ก็ทั้งหมด4ไร่นะครับ ลักษณะข้าวก็ตามนี้เนาะมะลิ105เดือนสิงหานะครับหว่านวันที่23สิงหาเพราะว่าเดี๋ยวก็ น่าจะถ่ายคลิปโดยรวมนะครับ สรุปข้อโดยรวมหมดแล้วก็เดี๋ยวก็ไปทำการ ทำนาปังแล้วนะครับ จะได้เข้าใจกันก่อนนะครับ ที่รีบทำที่รีบสรุปให้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูลักษณะต่อไปแล้วกันตอนออกรวงนะครับ หรือว่าฉีดยาอีกทีหนึ่งเลย ไปก่อนนะครับ แปลงที่7กับ8เนี่ยเดี๋ยวผมว่างๆผมจะไปถ่ายให้แล้วกันนะครับ